สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เอ่อ เพื่อนๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ แต่ก็บ่แน่ว่าสิตกหรือเปล่า มื้อเช้าผมตากเนื้อ เนื้อแดดเดียวเนาะ ผมก็ว่า เออ ถ้ามื้อนี้ฝนตกคือสิมี <coughs> คือสิเป็นอาถรรพ์แน่เลย เพราะว่าเวลาผมตากเนื้อแดดเดียวยาม ยามใดเนี่ย ฝนมักตกค่ำนะครับ พอแต่ผมบอกปุ๊บผมลงไปมืดครึ้มเข้ามาเลยครับผม พอแต่มืดเข้ามาผมแล่น แล่นขึ้นมาเอาเข้าร่ม แป๊บเดียวแดดออกอีก เดี๋ยวเอาขึ้นมา ขึ้นมาเอาออกตากแดดใหม่ ผมละโอ๊ยเนาะ เจ้าเฮ็ดบาปข้อยหายเว้ย ผมว่าเจ้าเฮ็ดบาปข้อยแท้ ฝนฟ้าอากาศนี่ก็ได้ ครับผม ระยะนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ จักร้อนก็ร้อนคัก ฝนจักบ่เป็นตาตกก็ตกจั่งซี้ครับ อ่า ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะครับ ไปเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานด้วยความราบรื่นครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกันส่ำนี้เนาะครับ เจอกันวันละนิดจิตแจ่มใส บ๊ายบาย สวัสดีครับ